สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะเป็น vlog
เพชรบุรี ได้ไปเที่ยวแล้ว เย่
ตัวกันโอ้ยตัวอะไรเนี่ยมอลลี่ไม่เคยเห็น มอลลี่โอเคใช่ไหมอะ happy อะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป vlog เพชรบุรีนะคะ ไปทั้งหมด 2 วัน 1 คืน ซึ่งความจริงแล้วอ่ะเมย์ตั้งใจจะไปทะเลฝั่งหัวหิน แต่ว่าวันนี้เราพาเขาอยู่ไหนอ่ะ คนตัวเล็กๆอ่ะ นี่คนนี้มาด้วยนะคะ เราก็เลยต้องหาที่พักที่เป็น Pet-Friendly นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เมย์ก็เลยมาเจอที่นี่นะคะ ชื่อว่า The Life Garden Boutique Farm Stay ซึ่งที่นี่อ่ะเป็นที่ที่เมย์อยากจะมานานแล้ว เพราะว่าเมย์เคยทักไปถามที่เพจอ่ะหลายรอบมากๆว่าจะจองไม่ได้จองสักที เพราะว่า 1 เดือนอ่ะเขาจะมีวันที่สามารถพาน้องสัตว์เลี้ยงไปพักกับเราอ่ะได้แค่ 4 วัน
4 วัน
4 วันก็เท่ากับว่ารอบละ 1 คืนเท่านั้น และมันตรงกับช่วงที่เราจะไปพอดีเมย์ก็เลยมาเลือกที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาอีกประมาณ 40 นาทีถึงจะถึง เมย์ก็เลยจะมาทำคลิป What's in my bag แบบเล็กๆ น้อยๆ ให้ดูนะคะ ว่าเมย์พกอะไรมาในทริปนี้บ้าง นี่นะคะกระเป๋าของทริปนี้เมย์ก็พกเป็นใบนี้มาจะเป็นของแบรนด์กาเมนติสีดำรู้สึกว่าใส่ของได้เยอะดีนะคะ ก็เลยพกเป็นใบนี้ อย่างแรกที่พกมานะคะ ช่วงนี้อินกับลิปมากก็เลยพกมาเยอะนิดนึงจะเป็นลิปสติก 3 แล้วก็เป็นลิปมัน 1 อันนะคะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นที่เอาไว้ทาที่ผมอะเพื่อให้ผมมันแบบไม่ยุ่ง คือเมย์ไปฟอกสีผมมา แล้วมันก็ขาดครึ่ง แล้วเวลามัดผมหรือทำผมอะไรต่างๆ ผมมันจะชี้ๆเมย์ก็เลยต้องหาตัวแบบเก็บลูกผมแบบนี้นะคะ ในการแบบใช้งาน รู้สึกว่ามันก็พกพาได้ง่ายดี ต่อมาก็จะเป็นพัดลมที่พกเพราะว่าช่วงนี้เพิ่งหายป่วย มันก็เลยมีเอฟเฟกต์ที่แบบขี้ร้อนผิดปกติทุกคนเมย์ก็เลยพกพัดลมติดตัวไว้ เพราะว่าแบบเหงื่อออกเยอะมากช่วงนี้ แล้วก็กระเป๋าตังค์มาทะเลนะคะ ก็เลยพกเสื้อเมอรี่ใส่กระเป๋ามาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะให้น้องใส่ตอนไปที่พักเสื้อจิ๋วๆฮาวายฮาวายของน้อง ที่พ่นคอนะคะคามิโลซานสายชาร์จแบตแล้วก็ hand cream และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากทุกคน อันนี้คือแบบพกติดกระเป๋าไว้ตลอดเลย First Spray Serum ของแบรนด์d'Alba นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์เกาหลี ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นแบบ all in one ทุกคน เมย์ไว้พก เพราะว่าผิวเมย์ช่วงเนี่ยมันจะค่อนข้างแห้งมากใช่ปะวิธีการใช้งานก็แค่เขย่าเขย่าเขย่าที่ขวดให้ตัวน้ำมันกับตัวน้ำอ่ะมันผสมเข้าไปเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นก็ สเปรย์ไปที่ผิวแบบนี้ทุกคนเห็นปะไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดหรือเปล่า คือหน้ามันจะมีความแบบเงาเงาอะไรอย่างงี้มากขึ้นอะคือหน้าเงาหน้าฉ่ำหน้า glow มากทุกคนดีมาก ถ้าเกิดใครแบบผิวแห้งเหมือนกันอะ พกเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์นะคะเมย์ติดเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่เหล็ก MagSafe ไว้ข้างหลังเผื่อไว้ถ่ายคลิปแบบนี้ นี่นะคะ ตอนนี้ก็อีกประมาณ 40 นาทีก็จะถึงที่พักแล้ว ที่พักที่นี่เขาสามารถเช็คอินได้ตอนบ่าย 3นะคะ ค่อนข้างช้านิดนึง เราก็เลยออกจากบ้านประมาณแบบ 11 โมงเที่ยงอะไรประมาณนี้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปแวะร้านอาหารหรือคาเฟ่ที่อื่นนะคะ เพราะว่าที่นี่อ่ะเขาเป็นแบบฟาร์มสเตย์ก็คือจะมี activity ไปแบบทัวร์ฟาร์มเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
เอออะไรแบบนี้ด้วยเมย์ก็เลยแบบเลือกมาพักที่นี่ เพราะว่าแถวๆนั้นอ่ะไม่ค่อยมีที่ pet friendly เท่าไหร่แหละ ฝนตกทุกคนฝนตกแล้วอ่ะคือพูดตรงๆนะว่าทริปเนี่ยมันเป็นทริปแรกของปีนี้ได้เลยไหม
ใช่ใช่
ที่แบบไปเที่ยวจริง ๆจังๆก็กลางปีก็ฝนตกอยู่แล้ว
ทั้งที่มันกลางปีแล้ว
แล้วฝนก็ดันมาตกอีกจ้าคุณพระ อันนี้นะเหรอ อันนี้ไม่ใช่คาเฟ่เหรอมานี่ <laughs> ใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวไม่รู้ว่ามาที่นี่ โอ้ยหล่อจังเลย แซมมี่ก็มาเหรอ ต้องมากินที่ห้องอาหารใช่ไหมคะ ฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะ ถึงที่พักแล้วนะคะ เมย์พักที่ The Life Garden Boutique Farm Stay นะคะ คือที่นี่ดีตรงที่ว่าเขาจะมีเป็นรอบๆให้เราจองในการทัวร์ฟาร์มของที่นี่ด้วย feel แบบออร์แกนิก feel ประมาณนั้นปะแบบฟาร์มสเตย์
กลิ่นห้องหอมมาก
ใช่เข้ามาแล้วตกใจกลิ่น
ใช่คือรู้สึกว่ามันดูแบบ homey เป็นกันเองอะไรแบบเนี้ย
แต่ตอนแรกมิ้นบอกมิ้นอยากไปอีกที่หนึ่งมากกว่า ด้วยความที่เรามาทะเลใช่ปะแต่ว่าที่นี่ก็คือที่พักไม่ได้ติดทะเลนะคะ แต่จะอยู่ไม่ห่างหาดเจ้าสำราญสักเท่าไหร่ เมื่อกี้ก็เลยขับรถไปเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอิน พอไปดูที่หาดแล้วมิ้นรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยมีคนอะแล้วก็ส่วนมากเขาไม่ได้เล่นน้ำทะเลกันเขามาแบบเออนั่งชิลกันมากกว่าก็เลยไม่ได้แบบจะไปเล่นนะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะเป็นห้องพักแบบทั้งหมดแค่ 10 หลังนะ จะมีเป็นแบบสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง แล้วก็รายรอบไปด้วยห้องต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบอกไปอย่างนะคือเขาจะมีเป็นทัวร์ใช่ไหมทัวร์เป็น feel แบบให้ไปเก็บไข่ออร์แกนิกเล่นกับน้องแพะอะไรประมาณเนี่ยเมย์รู้สึกว่าเขาน่ารักดีนะคะเมย์ก็เลยแต่งชุดประมาณนี้มาให้ดูมีความแบบ farmy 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 อะไรอะ farmer ป่ะ farmer อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็สำหรับรอบฟาร์มทัวร์เนี่ยเขาจะมีให้แบบเป็นรายชั่วโมง ตั้งแต่บ่าย 4 5โมง แล้วก็อีกวันหนึ่ง ซึ่งเราจองเป็นรอบของวันนี้ตอน4โมงเย็นนะคะ แต่ฝนมันตกเขาเลยบอกว่าอาจจะแบบขยับเวลาไปนิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะมา room tour ให้ดูนะคะ นี่นะคะเราพักอยู่ที่ห้อง B5 นี่มีน้องมืออยู่ตรงนี้ฟุบ 0.5 ก่อน ก็สำหรับตรงข้างหน้าห้องนะคะก็จะมีเป็นเก้าอี้น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ ส่วนห้องนี้ที่เมย์จองอ่ะจะเป็น pool view ซึ่งแต่ละห้องที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะราคาเท่ากันแต่ว่าให้เลือกวิว ก็จะมีเป็น garden view แล้วก็มี front view แล้วก็มาเป็น pool view ตรงนี้ เพราะว่าเราจะมาเล่นน้ำด้วยก็เลยอยากแบบสะดวกต่อการเดินมา ส่วนตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องอาหารนะคะ คือห้องเนี่ยค่อนข้างโอเค ตรงที่ว่าลงน้ำเลย แล้วก็ไปห้องอาหารเลย โอเค เดี๋ยวมา room tour นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับคนนี้มารี่ ชอบไหมอ่ะ โอ้ย ไม่แน่ใจ ประตูเขาก็จะเป็นประตูแบบกระจกเลื่อนๆแบบนี้นะคะ ถือว่ากันเสียงได้ค่อนข้างดี เพราะว่าข้างนอกน่าจะพูดคุยกันอยู่ แล้วก็ข้างในไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เข้ามานะคะ ก็จะเจออย่างแรกก็คือเก้าอี้ armchair อันนี้ โต๊ะหัวเตียงแล้วก็เตียงนอนเลยสำหรับห้องนี้สามารถพักได้สูงสุดถึง 4 คนนะคะ คือเขาเริ่มต้นก็คือ 2 คนใช่ปะแต่เขาจะมีเตียงเสริมให้ 1 แล้วก็เตียงเสริมที่ 2 ให้ แล้วก็จะมีเป็นที่นั่งแบบนี้กระจกค่อนข้างกว้างดี มีเป็นทิชชู่ มีเป็นอะไรประมาณนี้ให้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นมุมแบบเคาน์เตอร์บาร์แบบชิลๆนะคะ ก็จะมีเป็นที่ทำน้ำร้อน ไดร์เป่าผมที่เปิดขวดไวน์ส่วนอันนี้ก็โล่งๆ อันนี้ก็เช่นกัน แล้วก็จะมีเป็นเครื่องดื่มให้แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำไม่พอสามารถเดินไปขอตรงห้องอาหารได้ ส่วนมุมทีวีนะคะ มุมทีวีก็จะเป็นสมาร์ททีวีเราดูมาแล้วเป็นสมาร์ททีวีซึ่งค่อนข้างดี ระยะห่างก็ค่อนข้างโอเคนะกับเตียง ดู Netflix ดู YouTube อะไรอย่างนี้ได้ตอนกลางคืน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะมีเป็นมินิตู้เย็น มีอะไรข้างในหรือเปล่า เอ้ย มี welcome drink ด้วยอ่ะเพิ่งเห็น แต่ทำไมเขามีให้แค่3อันเองอ่ะ เรามาจองมา4คน แล้วก็มุมนี้จะเป็นที่นั่งนะคะ รวมถึงอันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าล่องหนหรือเปล่า เอาไว้แบบแขวนแขวนอะไรแบบนี้ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งห้องน้ำจะไม่มีประตูปิด แต่จะเป็นผ้าม่านแบบนี้ นี่ เข้ามาก็จะเจอกับอ่างล้างหน้านะคะ จะเป็นอ่างเดียวไม่ได้เป็นแบบ his and her โถสุขภัณฑ์แล้วก็ที่อาบน้ำจะอยู่เป็นหลุมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็จะมี shower อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเก้าอี้เอาไว้วางของอะไรต่างๆได้ อ้าวเพิ่งเห็นอันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงอันนี้เขามีเป็นน้ำเพิ่มให้ด้วย สบู่แล้วก็เซตอะไรต่างๆ มีที่คลุมตัวผ้าห่ม นี่ไง slipper เมอรี่ happy ไหมโอ้ยดูเขาดูเขา ชอบนะเนี่ย ชอบนะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ย ชอบนะเนี่ย เมอรี่ ชอบไหมอ่ะ โอ้ยดูสนุกเชียว ลากเจโมดเชียว Welcome drink นะคะ ดู ดูไอจิ๋วสำหรับที่นี่เป็นที่พัก Pet-Friendly นะคะ แต่ว่าเป็น Pet-Friendly ที่มีวันกำหนดเฉพาะอย่างวันนี้เป็นหนึ่งในวันที่เขาเปิดรับ คือเหมือนเขาจะมีต้นเดือนกับกลางเดือน ถ้าเกิดใครสนใจแบบพาน้องมาเหมือนกันอ่ะก็ทักไปที่เพจเขาก่อนได้นะว่ามีวันไหนอะไรยังไงบ้างสำหรับเรื่องค่าตัวน้องก็จะอยู่ที่ตัวละ 500 บาท แล้วก็เขาไม่มีอุปกรณ์อะไรให้เลยต้องเอามาเอง อย่างเช่นพวกแบบอาหารชาม ขนม หรือว่าอะไรก็ตาม คือปกติบางที่เขาจะมีให้ใช่ปะแต่ว่าที่นี่เขาไม่มีให้นะแต่โดยรวมคือเมอรี่ happy มากตอนเนี้ย
แต่ว่าน้ำเขาให้เติมได้ไม่อันปะ
เออเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าหมดก็ไปขอที่ร้านอาหารได้
แต่ว่าเราไม่รู้เว้ยเราซื้อน้ำเป็นขวดใหญ่มาเลยเตรียมไว้
เพราะว่าบางที่เขาไม่ให้ไง
ใช่ใช่ใช่
ทำอะไรอยู่คะ ฮัลโหล
ทำคอนเทนต์ค่ะ
นี่คนนี้เขา happy มากเลยเนี่ย เหนื่อยใช่ไหม ตอนนี้คือนั่งรอเวลาอยู่นะคะ ตอนแรกเรานัดเป็นตอน4โมง แต่อันนี้ก็คือเลื่อนมาเป็นตอน5โมงเย็นแทนนะคะ หลังจาก5โมงเย็นปุ๊บไปทัวร์ฟาร์ม และทีนี้เราก็จะมาว่ายน้ำกัน คือเขาบอกว่าไฟของสระปิด2ทุ่ม แต่ว่าว่ายได้ตลอด แต่ดูทรงแล้วตรงสระว่ายน้ำเขาไม่ลึกอะน่าจะประมาณเข่า
หรอ
สบประมาท
ลองต้องลองอ่ะ
เออต้องลอง
แล้วเธอจะว่าปะ
ซื้อชุดว่ายน้ำมาใหม่อะซื้อชุดมาใหม่ ชุดพรุ่งนี้ก็ชุดใหม่ เสื้อคลุมว่ายน้ำใหม่ ใหม่หมด ตื่นเต้นไงไม่ได้มาเที่ยวนาน สรุปลองชุดว่ายน้ำแล้ว เป็นคนต้นขาเล็ก และที่เนี่ยเอวอะแน่น แต่ต้นขาบาน ก็เลยไม่รู้ทำไง <laughs> อย่างบ้า มารีมาเร็วเร็วเดี๋ยวไปฟาร์มทัวร์กัน ฮัลโหล น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอะคะ เป็ด
เป็ด ถ้าหาจะคอยาวครับ อันนี้คือให้อาหารได้
อืม โอ้โห รุนแรงไหมรุนแรง นี่นี่อ่ะตัวเล็กตัวเล็กหน่อยอ่ะ เร็ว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 
นี่ น้องเมอรี่ดูอยู่ตรงนี้
เมอรี่งง ทำอะไรครับ
อันนี้เป็นแพะ ยืนให้ได้เลย เอาไหมอ้าว ไม่เอา <laughs> ไม่ยอมกินเหรอ
เขากินใบแก่
โห แล้วเลือกใบเก่งด้วยนะ ฮัลโหล บราวนี่ อร่อยเลยละสิ คุณพระ ลำบากมากตอนนี้ ลำบากมาก มีกระต่ายด้วย
ไปดูกระต่าย
ดูกระต่ายดูกระต่าย
คล้ายๆเมลี่อยู่นะ
โอ้ยอันนี้คือตัวชำนาญก็เลยได้ออกมา อยู่ข้างนอก
กระจุกตัวกัน
ล้นเลยอะ ล้น มอลลี่ทักทายเหรอโอ้ยตัวอะไรเนี่ยมอลลี่ไม่เคยเห็น
อันนี้เหมือนกันเลยครับ
<laughs>
อันนี้คือเป็นตู้อบเลยครับ นั่นคือใส่ต้นไม้ได้เป็นโรงงานเล็กๆกับต้นไม้ได้ครับ
ฮัลโหลมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยเขาอยู่กันตรงอื่นนะ
ยกให้ติดปลา อันนี้ยกได้เลยครับ
นี่เขามีให้หลายทาง ให้ผ่านท่อ ประจำนน
อ๋อ นี่มีตัวรออยู่แล้ว
มีตัวรออยู่แล้วก็คือตัวนั้นเมื่อกี้ที่คุยกันไปว่ามาทำอะไรอยู่ตัวเดียว <laughs> คือเนียนเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> ดูสภาพ
ดูท่าจะบิน
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้ว
สวยสวย
ไปแล้ว
อาหารเม็ดเต็มเลย
<laughs> จ้า
เราเขากบไข่แล้วก็เบรกไข่กบให้แทนใช่ครับอันนี้คือจะเลี้ยงไว้เอง
นี่อันนี้คือเราจะมาเก็บไข่ในนี้กันหวัดดีจ้าแต่สีสวยมากเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นพันธุ์อเมริกาเลิศมากดูแต่ละตัวคือแบบสุขภาพดีเมอรี่โอเคใช่ไหมอะ หนูเคยเห็นใช่ไหมเนี่ยไก่เนี่ย ฮะกลัว กลัว ตอนนี้เป็นน้องมด เคยดูไหม TikTok น้องมดเก็บไข่ไง อุ้ยอยากได้อันนั้นอันนี้สวยอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเหลือไว้ฟองอันนี้ได้เลยครับ
เก็บไข่ อุ้ย ครั้งแรกเลยอ่ะประสบการณ์มาก happy อะทัวร์เสร็จแล้ว
ชอบสัตว์อะไรที่สุด
ชอบไก่นะ
ชอบไก่เหรอ
เออไม่รู้ก็ชอบหมดอ่ะไม่มีอะไรเป็นพิเศษอะไรอ่ะ
อุ๊ย มาเร็วกว่าเต้าหู้
<laughs> หมดอ่ะชอบอะไร
ชอบกระต่าย
กระต่ายน้องไม่ขยับเขยื้อนแต่ว่าเมอรี่ก็ชอบกระต่ายทุกอย่างดีหมดยกเว้น
รองเท้า
เนี่ยฉันจะต้องย่องไปถึงไหนเนี่ย อันนี้เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ อยู่ข้างในซื้อใหม่ข้างนอกก็ซื้อใหม่เป็นของอะไรนะ Beach Club Lookbook น่าจะใช่นะชื่อ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5โมงเย็นก็เลยมาเล่น เพราะมันจะได้ไม่ร้อนด้วย ส่วนคนนั้นก็คือรับหน้าที่ดูแลน้องหมา ส่วน2คนนี้ก็หน้าที่ในการเล่นด้วยกัน มานั่งรอเหรอหนุ่มๆหนุ่ม
ได้อยู่ กำลังดี หนุ่มๆสองคน หนุ่มสองคน
ๆหนุ่มๆ พออีนอดูสภาพ หนึ่งสอง สั่งข้าวเข้ามานะคะ คือที่นี่มันจะเป็นห้องอาหารเขาติดป้ายไว้ว่า dining self service อะไรสักอย่างอยู่ด้วย ก็คือเราสามารถซื้อของแล้วเข้ามากินที่นี่ได้ เนี่ยก็จะมีแบบไมโครเวฟเรียงต่าง แล้วก็มานั่งได้นะคะ มีพัดลมแล้วก็มีแอร์ด้วย ฝั่งตรงนู้นก็จะมีแบบน้ำให้เพิ่ม ช้อนส้อม แล้วก็จะเป็นพวกจานอะไรอยู่ในตู้นั่นนะคะ มีไปเอาช้อน ทำงานกันค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาจะ5 ทุ่มแล้ว มาทาสกินแคร์ก่อนนอนกันนะคะ นี่ก็คือยืมของการมาใส่ น่ารักไหม Chip and Dale เป็นเพื่อนกัน ใช่ปะลองงี้ปะ
สองพี่น้องน้องในคลอง
อ้าวพี่น้องเหรอ โอเค มาลงสกินแคร์กันก่อนนอนนะคะสำหรับสกินแคร์ในรอบนี้นะคะ เมย์บอกเลยว่า ด้วยความที่เรามาทริปแค่แบบ 2 วัน 1 คืน เมย์ไม่อยากแบกของมาเยอะ เพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างจำกัด เมย์ก็เลยพกมาแค่สกินแคร์ขวดเดียวนะคะ อันนี้ก็คือ d'Alba White Truffle First Spray Serum อ่ะหลายคนอาจจะมองว่าจำชื่อได้ไง ก็คือมีเขียนไว้อยู่ตรงนี้ ซึ่งอันนี้อ่ะบอกเลยนะว่าเขาเป็น all in one จริงๆทุกคน ถ้าเกิดตามแบบสรรพคุณของเขาอ่ะเขาจะเป็นแบบเซรั่มในรูปแบบสเปรย์ใช่ปะแต่เมย์แอบรู้สึกว่าเขาจะแบบเป็นทั้งเซรั่มมอยเจอไรเซอร์แล้วก็แอมพูแบบรวม all in one ในขวดเดียวจริงๆอ่ะ วิธีใช้ก็คือไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีเป็นแบบน้ำมันแล้วก็น้ำอยู่แบบนี้ใช่ปะก็แค่เขย่าให้เขาเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ทำการอ่ะทุกคนดูนะผิวเมย์ตอนนี้ก็คือเป็นแบบเพิ่งเช็ดหน้ามาหมาดๆ เนี่ยทุกคนคือมันจะมีความเงาแบบของผิวขึ้นแบบเยอะมากๆ จริงๆ คือเมย์รู้สึกว่าอันนี้เขาชุ่มชื้นมากไม่เชื่อดู คือเมย์ใช้หมดไปแล้วครึ่งขวดนะคะ อันนี้คือโดนพสกรป้ายยามาอีกที แล้วก็ไปอ่านในเว็บมาเขาบอกว่าขายหมดไปทั้งหมด 30 ล้านขวดคือเวอร์มากจริงๆ คือเมย์รู้สึกว่าตัวนี้เขาเหมาะมากเวลาที่แบบทาสกินแคร์ไม่ทันแล้วอ่ะก็คือสามารถพ่นสเปรย์อันนี้ไปที่ผิวได้เลยนะคะ แค่อย่างเดียวแป๊บเดียวขั้นตอนเดียวจบเลย หรือถ้าเกิดใครที่แบบมี flight บินยาวๆ อย่างเช่นแบบ 6 ชั่วโมงบวกๆอ่ะก็คือสามารถพกขึ้นเครื่องไปได้นะคะ แล้วก็แบบสเปรย์ที่ผิว ตอนที่เรารู้สึกว่าเออผิวแห้งอะไรอย่างงี้นะ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกผิวตัวแห้งก็คือสามารถใช้ได้นะ คือสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลย ดูดิผิวฉ่ำมาก glow glow แบบ โอ้ยมารอเจเมย์แล้วเมื่อไหร่เจเมย์ไปนอนใช่ไหมเมื่อกี้เมอไปนั่งจ้องหน้าเธอเห็นปะ
ที่มันนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันจ้องหน้าเขา
ใช่นั่งจ้องหน้า
หมดแล้ว
อย่างเช่นคอนโดใช่ไหมเขาขึ้นมา
ข้าวเช้ามาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสั่งไว้เมื่อวาน ของเมย์จะเป็นข้าวแช่ ข้าวแช่ก็จะมีเป็นข้าวแช่แตงโม แล้วก็จะมีเป็นเมื่อวานที่ถามอะลูกตาล
ลูกตาลลอยแก้ว
แล้วก็น้ำทุกคนจะได้เป็นน้ำ ส่วนอันนี้ของมินโมสจะเป็นข้าวต้ม แล้วก็จะมีขนมปังแยมอะไรเงี้ยให้ด้วย อันนี้น่ากินนะ เพราะรู้สึกว่าเป็น basic อาหารเช้าดี แล้วก็อันนี้เป็นของพี่การ พี่การจะเป็น egg dog อันนี้น่าจะเป็นแซนด์วิช นี่เป็นแซนด์วิช แล้วก็มีเป็นสลัดผลไม้ให้นะคะ ใครกินเป็นเมนูไข่ ยกมือ มีไข่ ใครมีไข่ มีไข่ อันนั้นคือไข่ที่เธอเก็บเมื่อวานกันอะใช่ เธอไม่ได้เก็บไข่
เขาอุ้มเมอรี่แล้วกัน เมอรี่ช่วยเก็บอยู่
<laughs>
เฟซอาจจะเฟซป่ะ
มานี่ มานี่เร็ว มีคนมาว่ะ แต่งหน้ากันค่ะทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ที่นี่เช็คเอาท์ตอนเที่ยง เมื่อกี้ก็คือเพิ่งกินข้าวเสร็จก็ถือว่ารสชาติดีเลยนะ แต่ว่ากินไม่หมดอะคือแบบเวลามื้อเช้าที่ไรก็คือจะกินข้าวได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะปกติกินมื้อแรกของวันก็คือมื้อเที่ยงไปเลย โอเค มาลงสกินแคร์ก่อนก็คือใช้เป็นตัวเดิมยังรู้สึกว่าเขาใช้ง่ายดีจริงๆนะ แล้วก็แบบพกพาได้ค่อนข้างง่าย เนี่ยทุกคนดูดิเห็นป่ะมันจะมีความเงาเงานิดนึงแล้วค่อนข้างชุ่มชื้นเลย แล้วก็ต่อมานะคะ เมย์จะลงเป็นกันแดด กันแดดเมย์ก็ใช้เป็นของแบรนด์ d'Alba เหมือนกัน UV Essence Waterfull Plus นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น Tone Up นะคะ SPF 50บวก PA 4บวกเป็น sun cream ทั้งสองตัวนี้ก็คือเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ ถ้าเกิดใครไปเกาหลีน่าจะเคยเห็นที่แบบร้านขายทั่วๆไปโอลิฟยังอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าปรับให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วย เวลาแบบก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบเน้นเป็นพวกมอยเจอไรเซอร์เป็นหลัก แล้วก็วันนี้มาเที่ยวใช่ป่ะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องบวกกันแดดหนาๆนิดนึง เห็นป่ะทุกคนคือแบบผิวมันดูสว่างขึ้นมากๆ บรรยากาศดีมากทุกคน วันนี้มาพักใช่ไหม มันเป็นวันแบบอังคารกับพุธ คนไม่ค่อยเยอะเลย คนที่มาพักเขาบอกว่ามีแค่ห้องเรากับห้องข้างหน้า ก็ที่จริงๆมีห้องใหญ่ด้วย คือเมย์อยากจองห้องใหญ่ แต่ว่าจองไม่ทัน เพราะว่ามันมีแค่ห้องเดียวใช่ปะ แต่เห็นเขาบอกเขามาไม่ทัน เพราะว่ากรุงเทพฝนตกเลยสักอย่างแหละ ก็เลยอยู่กัน private มากๆ2ห้องเท่านั้น แล้วก็ฟาร์มเมื่อวานก็คือน่ารักมาก คือเราแบบไม่ต้องออกไปข้างนอกอะทุกคนก็คือมานั่งพักผ่อนจริงๆ แล้วก็ลงเล่นน้ำกินข้าว แล้วก็ไปทัวร์ฟาร์มได้เลย แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบเมื่อวานทัวร์ไปแล้วอะวันนี้ก็คือจะเดินเข้าไปดูน้องเป็ดน้องไก่น้องห่านน้องอะไรเงี้ยอีกรอบก็ได้นะ น่ารักมากเฮ้ยชอบอะชอบ finish อะแบบมันดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็ปรับโทนสีผิวได้จริงๆอ่ะเนี่ยชอบมากสำหรับวันนี้ก็จะมีแค่นี้เลย น้องยังนอนอยู่เมอรี่ก็นอนอยู่ การนั่งเล่นเกมมดแต่งหน้าอะไรก็ว่าไปมาชิลๆเลยทุกคนไม่ต้องรีบออกไปคาเฟ่หรือต่างๆ ต่อมาลงเป็น cushion นะคะ แต่แอบรู้สึกว่าที่นี่หมอนนอนไม่ค่อยสบายนิดนึงอะถ้าเกิดให้ติรู้สึกว่ามันแข็งอะ
ถึงจะมีให้เลือกสองระดับแล้วก็เหอะ
อ๋อเหรอ
ฝั่งก็มีหมอนสีเทาสีขาว
มันไม่เหมือนกันเหรอ มันแค่คนละสีเฉยๆ
ไม่ สีเทาจะหนากว่านะสีขาวจะบาง
เขาเอาสีเทามากอด เพราะว่าของเขามันแข็งมากเลยอะเขาไม่ได้ชอบนอนหมอนแบบแข็งๆ คอนซีลเลอร์นะคะ ก็สำหรับทริปนี้คือดีตรงที่ว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ไกลกทมสักเท่าไหร่ คือแบบไม่ไกลจากฝั่งบ้านเมย์อะประมาณ 2 ชั่วโมง นิดๆก็ถึงแล้ว ถ้าเกิดปกติไปหัวหินอะมันไกลมากประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วเวลาเรามา 2 วัน 1 คืนแบบเนี้ย มันจะทำให้เสียเวลาชีวิตในการแบบนู่นนี่นั่นมากๆทุกคนรวมถึงไอ้นี่ด้วย เราอะว่างมาแค่ 2 วัน 1 คืนใช่ปะเราก็มีเวลานิดหน่อยเท่านั้น แต่ว่าพอมาตรงเพชรบุรีอะมันไม่ได้แบบระยะทางไกลมากเท่ากับว่าเรามีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ปกติเวลาเราไปเที่ยวใช่ปะเราก็จะชอบวางแผนว่าเดี๋ยวไปคาเฟ่นั้นต่อด้วยร้านนี้ ต่อด้วยไปทำกิจกรรมอันนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าที่นี่ก็คือเขาจะมีเป็นฟาร์มสเตย์ข้างหลังให้เราแบบมาชมทัวร์แล้วก็ราคาคือรวมกับที่พักไปแล้ว อันนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะการอาบน้ำแล้วก็ประตูเขาข้อเสียก็คือไม่มีประตูปิดเป็นผ้าม่านเฉยๆเสียงก็เลยค่อนข้างออกมาข้างนอก รวมๆแล้วราคาต่างๆอ่ะค่อนข้างน่ารักเลย ตกคนละประมาณแบบพันนิดๆอะไรประมาณนี้เอง happy ถือว่าเป็นการพักผ่อนจากการทำงานอย่างหนักในช่วงนี้นะคะ ใครสนใจก็ลองมากันได้นะคะ จองผ่านเพจมาโดยตรง ก็เดี๋ยวรอเวลา check out ตอนเที่ยง ทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาเมอรี่ไปอาบน้ำต่อด้วย เพราะว่าเมอรี่มาวิ่งวิ่งอะไรเงี้ยกลับเข้าบ้านแล้วเดี๋ยว น้องตัวเปื้อนแล้วนอนบนเตียงไม่ได้ ก็เลยต้องพาไปอาบน้ำก่อนกรีดตากันจ้า คือช่วงเนี้ยฉันในวัยที่เกือบจะ 30 เป็นช่วงอายุที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการกรีดตาจ้ะ เพราะว่าแต่ก่อนก็คือหนีมาตลอด เพราะว่ากลัวกรีดแล้วแบบเป็นแพนด้าบ้าง แปลกๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าวันนั้นลองกรีดดูแล้วตามันดูแบบยาวดีคมดีเฉียวดีก็เลยหลังจากนั้นฝึกกรีดมาตลอด อันนี้ก็คือพยายามทุกครั้งที่แต่งหน้าจะกรีดตลอด ไม่ใช่ว่าอยากกรีดนะ แต่ว่าเป็นการฝึก เมย์ก็เลยพยายามเลือกแบบหัวเขาเล็กๆนิดนึงนะคะ จะได้แบบง่ายๆ เปิดแล้วเท่ากับว่าแบบหดกลับไปไม่ได้ มันทู่อ่ะ มันไม่แหลมอ่ะ
ใช้กันแดดด้วยครับนี่นะครับ ตัวเดียวกัน
เคยใช้ปะ
เฮ้ย
สองข้อนิ้วไง เอาจริง tone up ตัวนี้คือมันดีนะ ตรงที่ว่าแบบ หน้ามันไม่ลอยอ่ะ คือมันปรับผิวให้ดีขึ้น
เขา
แต่ว่ามันไม่ลอย คือเขาเคยใช้ tone up ตัวอื่นอ่ะหน้าเป็นสีขาวเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ตัวเดียวกันไหม
ไม่ใช่
เขามีอยู่ tone up ที่บ้านตัวหนึ่งก็คือใช้ทีไรก็คือวอกออกจากบ้านทุกที
ปัดแก้มเพิ่มดีกว่า อะไรเนี่ย แอบดูอะไร เขาชอบดูคนแต่งหน้ามากเลยคนเนี้ย มาลี่ หน้าเงามาก <laughs> หน้าเงามาก จบ เดี๋ยวไปทาปากแล้วก็เตรียมตัว แล้วก็ check out นะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย กลับแล้วจ้า ยังไม่ยอมกินข้าวเลยเช้านี้